สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมสิพา สิมาถ่ายลงคลิปนะครับ เป็นการใส่เบ็ดนะครับ มื้อนี้ เบ็ด 60 หลังครับ มื้อนี้ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง สิลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักแต้มนะครับ ที่บ่อยู่นี่อยู่กรุงเทพฯนะครับ บ่แม่นอยู่แถวบ้านเฮานะครับ อยู่เขตคลองสามวาครับ เป็นบึงครับ ปกติมาใส่งวดก่อนนี่ได้ มาลุ้นว่ามื้อนี้มันสิได้จักแต้มนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนชุดไปปักเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอิ้นสิพากันยาม ถ่ายรอบยามนะครับ ยามกลับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อนครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ยามเด้อนี่ ยามกลับครับ งามๆเลยครับ 4 5 6 ขีดหมดแล้วครับนี่ ตัวนี้ เอ้ย ติดจังสี่บ่มีขาด บ่มีหลุดครับนี่ มีแต่สิขาด เอิ้นสิไปได้ครับนี่ พี่น้อง ตัวงามคัก โดนอีกแล้วพี่น้อง สิถ่ายแต่หลังมันถืกนะครับ มันอยู่ มันเฮ็ดผู้เดียวครับ มันยากครับ ครับ ใส่งามๆเลยครับ คอครับ งามๆครับ สรุปนะครับ ใส่เบ็ดมื้อคืนนี่นะครับ สรุปว่าผมบ่ได้ 2 4 6 8 9 ได้เก้าแต้มนะครับ รวมทั้งเบิด ผมบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยากนะครับ ทางมันหล่ม ทั้งฝนตกแน่ เลยสรุปตอนยามมื้อเช้าเลยนะครับ ทั้งเบิดได้ประมาณ 4 โลกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมกะขอไว้ส่ำนี้นะครับ มีโอกาส เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ